ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ด่านเออ จุดรถไฟนาสาได้สักอย่างนี่แหละ และวันนี้ วันนี้เรามากับใครใครบ้างเนี่ยโอ้คนเดียวในแมปนะครับซึ่งด่านนี้จะ นำคนสร้างโดยไทยแลนด์ทีหนึ่งสองนะครับคนไทย โอเค และวันนี้ เราก็จะมา
มันฟรีของดีนะ
มาเอามาขับรถไฟกันนะครับเอาเฮ้ยขับได้ปะ
มันเคมี
โอเคขับได้โอเคไปแล้ว ไม่รู้ไปทางไหนเดีย โอ้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปเอารถไฟนะครับสำหรับใครที่มีแอดมินที่ไทยแลนด์ทีหนึ่งสองเอามาให้นะครับก็อย่าลืมใช้กันด้วย แต่ผมผมได้เมื่อวาน ได้แอดมินมาเมื่อวานนะครับ อ่าไปละอย่า let's go
เอาไปทิ้งให้หน่อย
เฮ้ยเหมือนคุ้นๆแฮะ
เนี่ยขนม
เฮ้ยเดี๋ยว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 อ้อมันเป็นทางคุ้นๆแบบนี้แหละ
รีบไปทิ้งก่อน
นะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นอึ่งน้ำแบบนี้นะครับนี่ นะครับไม่มีใครอยู่ใน
รีโมทอันไหนเน็ต
นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีแอดมินก็ไม่สามารถขับรถไฟได้นะครับมันจะโดนตัวกั้นฆ่าไปนะครับ เฮ้ยสิบสามวายเข้ามาในแมปเหมือนเดิมแล้วเหรอเว้ยจะเจอนายอีกแล้วเหรอ
มีเวลาน้อยนะรีบทำนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่เกิดมาตรงนี้แล้วแล้วก็เห็นมีรถไฟนะครับอย่าไปขับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเลเซอร์ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ จะดูถูกนะครับคือแบบ ไปขอแอดมินจากไทยแลนด์หนึ่งสองได้เลย ทุกคนเตรียมพร้อมจะ อ่านะครับขับรถไฟกันโอ้ขบวนนี้สปินเตอร์สปินเตอร์เบอร์เท่าไหร่เนี่ยไม่มีเบอร์ให้เห็นเลยสปินเตอร์สปินเตอร์ขออีกตัวนึงนะ โอเคสปินเตอร์สปินเตอร์สองคันก็พอแล้วมั้ง มันจะมีขบวนฮิตาชิกับบจสนะครับแถมมาไว้แล้วก็บตคสักอย่างนี่แหละมาแต่มาต่อ มาต่อเออ อ่ะตู้นี้ไปละ ไปละ let's go let's go ท่านผู้ชมครับ ดูสิรอยต่ออย่างเท่เลย ไปละ ปูนได้ไหมปูนปูนปูน พักอยู่สักนิดนึงรถไฟสายอะไรเนี่ย รถไฟสาย สายคลองไผ่ถึงสถานีรถไฟสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้อ่ะขอโทษทีโทษทีนะครับผมจะมาสนับสนุนให้กับ ไทยแลนด์ที่หนึ่งสองเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสนับสนุนให้เพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาให้แอดมินกับผมนะครับเออ โอเคครับโอเคนี่นะครับรถไฟจะวิ่งอยู่บนคลองนะครับนี่วิ่งอยู่บนคลองคลองอย่างใหญ่เลย ใหญ่เป็นทะเลเลยมั้ง <laughs> โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ขับอยู่นะ ขบวนนี้ขบวนขบวนตัวนี้ชื่อว่าสปินเตอร์ใช่ไหม มีปุ่มกด delete แต่ปุ่มกด delete มันเล็กมากเลยนะ จอดจอดจอดเออจอดจอดจอด โอเคจอดเรียบร้อย จอดที่สถานีรถไฟอะไรเนี่ย ไม่ได้ทบทวนมา ผมจำได้ว่าผมถ่ายรูปกับ Thailand ทีหนึ่งสองตรงนี้จำได้จำได้เมื่อคืนเมื่อคืนเดี๋ยวเขาก็คงจะเอาไปลงใน YouTube นะแล้วก็จะเห็นตัวผมนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นตัวผมในในตอนภาพที่ผมถ่ายกับ City Thailand กับเอ้ Thailand ทีหนึ่งสองนะครับก็ ไปดูที่ช่อง ที เอส อาร์ Thailand ทีหนึ่งสองได้เลยโอเคนะจะมาดูช่องผมนะครับผมไม่มีภาพให้ดู <laughs> ไปละโอเคครับไปละ บุญปูนเฮ้ย เอย โอเค โอเคเหมือนมันมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่รางอ่ะ เฮ้ยเหมือนเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวแห้งมาอยู่ที่รางนี่ไงเนี่ย เอ้าทำไมมันขับช้าๆจังเลย เอ้าไปเร็วซะแล้วเอาเอาเอามันมีคน slow มันมีคน slow อ่าเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณสิบสามวายขอบคุณมากสิบสามปีแล้วเหรอ นี่นะครับจะเป็นทางที่มันจะเข้าเรียบนะครับ ถ้าวันหลังผมสามารถสร้างแมปได้ผมจะสร้างสายอะไรดีอ่ะอืมก็มีแต่ผมที่สายรู้จักอ่ะ โอเคผ่านทางตัด อ่ะรถไฟมันวิ่งอยู่บนถนนได้ยังไงเนี่ยถ้าทุกคนถ้าใครสงสัยบอกมาได้เลย บอกมาได้เลยก็คือการกดแบนยังไงล่ะว้า สุดยอดเลยเรา เอาล่ะเราต้องเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวท่านี้สุดยอดมาก เอาล่ะอุโมงค์ตอง ต้องเปิดไฟด้วย โอเคแล้วมันเปิดไฟยังไงอะ เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยอ่ะตรงนี้ไม่ใช่ ทำไงดีอะเออไม่รู้เลยอะมันต้องเปิดไฟยังไงอะ อะ ต้องเปิดไฟยังไงอะมันมัน ผมอยากจะทำ โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด เฉียดตายมากเลยนะคะท่านผู้ชมเฉียดตายมากแต่ว่า โอ้แสงสว่างเข้าถึงหน้าเลยตาบอดแล้วเรา เฉียดตายมากโอเค ออกมาจากสถานีแล้วเย้ แล้วมันเปิดไฟยังไงสงสัยเหมือนกันเดี๋ยวมันต้องกดตัว F ตัว R ตัว F ตัว R เออ เรามาถึงสถานีรถไฟอะไรแล้วเนี่ย โอเคมาถึงคนเออ ครบบุรีเหรอสถานีรถไฟครบบุรี แต่เขาเขียนว่าครบบุรี มันดูเป็นความเป็นลบบุรีอะไรเงี้ย โอเคข้างหน้ามีจุดตัดนะ แล้วจุดตัดมันกั้นลงมาด้วยกัน
Audios Thailand X D D D.
ใครเปิดเพลงเนี่ย ขอดูซิเปิดไมค์อยู่หรือเปล่า เปิดไมค์อยู่นะคะท่านผู้ชมเสียงมันจะดังๆหน่อยๆ Station สถานีรถไฟไปโอ้ โอ้ใครเป็นเวลาที่ห้า รถไฟโบ วันนี้ก็มีจุดตัดอันนี้นะครับ อ๋อ มันก็เป็นจุดตัดแบบโค้งนะครับ แต่วันนี้มันเป็นถนน วันนี้ก็มีทางตัดตูมขับไปเร็วมาก เร็วจีเลยอะไรแล้วเราจะยังขับให้สะอาดดีๆก่อนเป็นทาง ไม่รู้ครับ ไม่รู้ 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 เอาเบโอเคไปแล้ว ไม่รอดเลย ขับไปขับไปขับไป let's go let's go let's go รถไฟสายนี้มันสุดยอดมากเลย รีบขับไปรีบขับไป เออ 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 จืบทำยังไงเนี่ย ใช้ผ่าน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 โอเค ผ่านไม่ได้ อะไรสักอย่างที่มันตันๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูดีกว่า ลงไปดูลงไปดู มันตันอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้ตันอะไรนี่นา มันก็วิ่งอยู่บนถนนแบบนี้อ่ะ
Audios Thailand X D D D.
เฮ้ยหรือรถไฟมันล้อเบียด ไม่ได้ล้อเบียดอะไรนะ แต่ทำไมมันต้องแบบ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ท่านผู้ชมช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยได้ได้หรอก ถอยหลังแป๊บ เยอะ กดปิดกดปิดแล้วก็เปิดไปแต่ไปสุดไฟยาก โอ้ยไปยากกดไม่ตกโอเคก็ยังชั่วหน่อย โอเค เล่นเต็มกิโล จุดตัดตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นจุดตัดที่แปลก โอเคหยุดหยุดหยุดทางข้างหน้าทางข้างหน้าทางข้างหน้าไม่รอดแล้วครับไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วครับไม่รอดแล้วโอ้โอ้โอ้ ตายแป๊บ ตาย เออ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้คลิปนี้อาจจะไร้สาระก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับบ๊ายบาย